ไม่อ้วนแต่พุงป่องนะครับ แก้ด้วย สอง วิธีนี้ ข้อหนึ่งคือพุงป่องเนี่ย ถ้ามันป่องนะ หลังจากมื้ออาหารคือนึกถึงภาพนะ เราตื่นเช้ามาตอนเช้าปุ๊บเนี่ย อย่างเช่นผมเนี่ย เพิ่งทานอาหารเช้ามานะ พุงผมไม่ป่องใช่ไหมเห็นไหมพุงอะไม่ป่อง เพิ่งทานอาหารเช้าเลยนะ แต่คำถามก็คือทำไมบางคนพอทานอาหารเช้า ทานอาหารเที่ยงหรือทานอาหารเย็นขึ้นมาปุ๊บพุงจะแบบป่องผิดปกติเลยเนี่ย ตรงไปตรงมาเลยนะ ตอนก่อนกินพุงแฟบใช่ไหม หลังกินปุ๊บพุงป่องเป็นจากอาหารนะครับ แต่อย่างแรกเลยที่ทำให้พุงป่องได้คือ น้ำเปล่า หรือเครื่องดื่มชนิดต่างๆ ที่เป็นน้ำไม่ว่าจะเป็นน้ำผลไม้ น้ำเปล่า น้ำแร่ น้ำด่าง น้ำอัดลม ชากาแฟเครื่องดื่มทุกชนิดที่เป็นน้ำ ถ้าจะดื่มน้ำดื่มก่อนมื้ออาหาร ประเด็นที่สองคือเนื้อสัตว์หลีกเลี่ยงการรับประทานเนื้อสัตว์แล้วรับประทานโปรตีนจากพืชหรือโปรตีนจากปลา มีคนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับทานผลิตภัณฑ์จากนมวัว เนื่องจากนมเนี่ยมันมีไขมันอยู่ด้วย แล้วมีโปรตีนค่อนข้างสูง บางคนเนี่ยย่อยนมได้ช้า อย่างนั้นเวลาจะทานชาเขียว กาแฟโกโก้ ก็บอกเขาว่าไม่ใส่นม แค่นั้นเองครับ เราสามารถดื่มได้ตามปกติ ถัดมาคือทานขนมปัง ขนมปังส่วนใหญ่จะทำจากแป้งสาลี แล้วแป้งสาลีมีกลูเตนอยู่ บางคนบอกว่าที่พูดมาเนี่ยไม่ตรงเลย เพราะว่าตัวเองเนี่ยไม่ใช่แบบกินอาหารแล้วพุงป่องนะ แต่คนกลุ่มที่สองเนี่ยคือคนที่ตื่นมาปุ๊บพุงป่องเลย ต้องแยกก่อนระหว่าง สองจุดหนึ่ง กับ สองจุดสอง สองจุดหนึ่ง คือคนที่ตื่นมาพุงป่อง เพราะว่าอ้วน เขาเรียกว่าอ้วนลงพุง ข้อ สองจุดหนึ่ง เลยต้องทำแบบนี้ครับ ถ้าหน้าท้องหนาเกินหนึ่งนิ้ว แสดงว่าเฮ้ย ฉันอ้วนลงพุงแล้ววะควรจะต้องไปลดไขมันนะ ดังนั้นอย่าหลงว่าเฮ้ยฉันน่ะดูตัวผอม แต่มีพุงถือว่าฉันไม่อ้วนผมบอกไม่ใช่ เขาเรียกว่า truncal obesity หรือ central adiposity คืออ้วนแต่อ้วนอ่ะแล้วป่องตรงกลาง ใหญ่จะบางคนจะใหญ่เฉพาะสะโพก ใหญ่เฉพาะพุง อันนี้ต้องไปลดความอ้วนนะ ดังนั้นอย่าคิดว่าตัวเองผอมนะครับ อ่ะ งั้น สองจุดสอง ถ้าใครก็ตามนะ พอหน้าท้องเนี่ยบางมากเลย แต่ว่าตื่นมาตอนเช้าปุ๊บจับพุงตัวเองโอ้จับพุงเสร็จปุ๊บโอ้พุงแบบป่องออกออกมาเลย เอาจับบีบดูอุ้ยไขมันก็ไม่มี ไม่เห็นเหมือนที่หมอทีบอกเลย อ่ะ ถ้าอย่างนั้นง่ายมากครับ แสดงว่าเป็นจากข้อ สองจุดสอง เขาเรียกว่าผนังหน้าท้องเนี่ยบางแต่กล้ามเนื้อหย่อน กล้ามเนื้อจะเป็นแบบนี้นะครับ สังเกตเห็นไหมครับว่ามันมีกล้ามเนื้อด้านหน้าเขาเรียกว่า rectus abdominis แต่กระเถิบเข้าไปข้างในประมาณ สอง ชั้น เขาเรียกว่า transverse abdominis สมมุติเอากล้ามเนื้อข้างหน้าข้างๆออกทั้งหมดเลย แล้วไปเหลือกล้ามเนื้อ เขาเรียกว่ากล้ามเนื้อแบบรัดเข็มขัด กล้ามเนื้อนี้สังเกตเห็นไหมว่ามันมีตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะทุกคน แล้วอ้อมไปข้างๆจนถึงข้างหลังเลย กล้ามเนื้อนี้เป็นกล้ามเนื้อที่เหมือนกับเข็มขัดที่รัดไว้ แล้วกล้ามเนื้อเวลาที่มัน หย่อนนะครับ มันจะหย่อนหมดเลย คือพุงก็จะออกด้านข้างทำให้บางคนเนี่ยไม่มีเอว พอพุงหย่อนด้านหน้ามันจะเหมือนพุงหมูมันจะย้อยๆอยู่ด้านหน้าทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนเราอ้วนนะงั้นอยากเพิ่มกล้ามเนื้อแต่ไม่อยากอ้วนนะครับนะครับ สามารถเลือกเป็น Whey Complex ได้ครับ ตัว Whey Complex เนี่ยหนึ่งกล่องนะครับ จะมีอยู่เจ็ดซอง เจ็ดซองเนี้ยในหนึ่งซองนะ จะเทียบเท่ากับการทานไข่ประมาณสักสามฟองได้ เพราะมีโปรตีนอยู่สิบหกกรัม จะรับประทานเป็นมื้อเช้า มื้อกลางวันหรือมื้อเย็น แต่ผมแนะนำว่าให้เติมไปแค่ซองเดียว ถ้าเราขาดโปรตีนนะครับสำหรับใครก็ตามที่ผอมมากนะครับ แนะนำคอมเพล็กซ์นะครับ หนึ่งกล่องเนี่ยมีเจ็ดซอง เก้าร้อยเก้าสิบ สามารถพิมพ์ หนึ่งแถมหนึ่ง จะได้ เวย์คอมเพล็กซ์นะครับ หนึ่งกล่องแถมหนึ่งกล่องแล้วส่งฟรีด้วย สามารถบอกน้องแอดมินได้ พี่กฤษโย่งของเราถามว่า จะรบกวนขออนุญาตถามว่าการดื่มชาเขียวควรดื่มช่วงไหน ผมก็เลยตอบแบบนี้ก่อนว่า ถ้าดื่มให้ประหยัดที่สุดจำนวนแก้วน้อยที่สุดให้ดื่มชาเขียวตอนเช้าหนึ่งแก้ว และตอนเที่ยงหนึ่งแก้ว และมื้อเที่ยงไม่ควรเกินบ่ายสอง จะช่วย boost dose ทำให้คาเฟอีน อี จี ซี จี และสารต่างๆที่ช่วยกระตุ้น burn จากชาเขียวเนี่ยออกฤทธิ์ได้เป็นอย่างดีณัฐพรถามว่าเวย์โปรตีนเนี่ยต้องทานทุกวันไหม เวย์โปรตีนให้ดูง่ายๆ วันไหนก็ตามสำหรับคนที่ผอม แล้วโปรตีนไม่ถึง เจ็ดสิบห้ากรัม วันนั้นเราทานเวย์โปรตีน แต่ถ้าวันใดก็ตามเราไปกินมื้อใหญ่มากๆ โปรตีนเกิน เจ็ดสิบห้ากรัม วันนั้นไม่จำเป็นต้องทานเวย์โปรตีน เวย์โปรตีนทานก่อนอาหารก็ได้ ทานหลังอาหารก็ได้ไม่ได้ซีเรียสอะไร เพราะว่าผลสุดท้ายจากงานวิจัยพบว่า ไม่ว่าเราจะทานเวย์โปรตีนก่อนอาหารหรือหลังอาหาร มันดูดซึมหมดภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแน่นอนนะ ดังนั้นเวย์โปรตีนทานตอนไหนก็ได้นะ